ที่โรงเรียนเทศบาลแสนสุข อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เทศบาลตำบลแสนสุข ได้จัดงานประเพณีสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น โดยมีนายทรงกรดไก่กังวาน นายกเทศมนตรีตำบลแสนสุข ร่วมด้วยนายจรูญเจือจันทร์ ปลัดเทศบาลตำบลแสนสุข ผู้บริหารพนักงานเจ้าหน้าที่ บุคลากรเทศบาลตำบลแสนสุข ประชาชนร่วมในพิธีลั่นฆ้องเปิดงานสำหรับการจัดงานประเพณีสงกรานต์เทศบาลตำบลแสนสุข ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดขึ้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยให้คงอยู่ ตลอดจนนะคะส่งเสริมให้ประชาชนในชุมชนได้มีโอกาสได้เฮ็ดกิจกรรมร่วมกัน อันเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ ความรัก ความสามัคคี ความสนุกสนานรื่นเริงให้เกิดขึ้นภายในชุมชน สร้างความเข้มแข็งด้านวัฒนธรรมของประชาชนในตำบลแสนสุข และกับพื้นที่ใกล้เคียง จรรโลงและก็รักษาไว้ ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีวิถีชุมชน และก็ส่งเสริมคุณค่าของวัฒนธรรมภูมิปัญญาของท้องถิ่นให้คงอยู่ ภายในงานกับประกอบไปด้วยกิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมอีสาน การประกวดเทพีสงกรานต์ และก็การประกวดเทพีสูงวัย ซึ่งประเพณีสงกรานต์ก็นับเป็นเทศกาลงานประเพณีที่สำคัญของไทย เป็นศิลปะวัฒนธรรมอันดีงาม ที่มีการสืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนาน สะท้อนวิถีชีวิตของคนในสังคม รวมทั้งแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองและก็ความมีอารยธรรมของชาติ ซึ่งเกิดจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ ที่ได้สร้างสรรค์สืบสานต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และก็ปักกฎนะคะเป็นมรดกทางวัฒนธรรม อันเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยในที่สุดนั่นเองค่ะ ก็เป็นบรรยากาศของหลายๆจังหวัดนะคะที่มีการจัดงานนะคะประเพณีสงกรานต์ขึ้นนะคะก็ขอให้ทุกพื้นที่ค่ะเล่นน้ำด้วยความสนุกสนานและก็ปลอดภัยนะคะขับขี่ก็ขอให้ระมัดระวังปฏิบัติตามกฎจราจรกันแล้วกันนะคะ